ที่ตอนนี้ก็อย่างคราวที่แล้วที่เล่าให้ฟังว่าตั้งใจว่าจะเปิดบ้านของแฟนเป็นที่พักแล้วก็รับ
บ้านของพ่อตาใช่ไหมครับ
บ้านของพ่อตาครับแล้วก็รับงานพวก
ก็ไปยึดที่ของพ่อตามา
ให้เขาพูดเนี่ยเป็น
ตั้งแต่ไปเจอภรรยามาก็หวังฮุบสมบัติอยู่ก็เลย แล้วก็รับงานพวกผลิตสื่อการเรียนการสอนให้กับอาจารย์ด้วยครับตอนนี้ก็เริ่มมีงานมาแล้วก็เคยมีอาจารย์ที่เป็นพันธมิตรอยู่ไง
โอ้ น่ารัก มีทรัพย์สมบัติก็แบ่งกันไป
ครับผม ก็เริ่มมีงานตรงนี้เข้ามาเรื่อยๆครับก็อยู่ในช่วงของการตัดสินใจเห็นเพื่อนๆมีจุดพลิกผันเยอะเลย
เฮ้ย ตัดสินใจแต่เรื่องอะไรมาตัดสินใจยังไง
ครับผมก็นี่ไงว่าระหว่างว่าเราจะออกมาทำธุรกิจเต็มตัวหรือเปล่าก็ยังถกกันอยู่
อ๋อ
ใช่แล้วเป็นฟรีแลนซ์ไปก่อน
ก็รอดู
ครับยังยืนยันคำเดิมครับทุกคนไหนที่เป็นครูเป็นอาจารย์แล้วอยากจะสอนแต่นักเรียนเดี๋ยวไปให้ฟรีครับเข้าบ้าน
ว่า
จิตอาสา ไปสอนให้ฟรีนะครับ ถ้าเป็นยอดชายนี่จะสอนเรื่องบนเตียงให้ฟรีนะครับ
คิดสองเท่าครับวันนี้เพราะเราใส่ความละเอียดเต็มที่
ว่าอะไรมั่วเลย
ที่เราพูดเยอะพูดนะ ก็เหมือนเดิมนะถ้าเป็นเพื่อนๆนะครับอยากสอนแบบสองวันเลย
ไอ้กวน ไอ้หมองแซวอะไรนี่
กูรำคาญไอ้ที่นี่มากนะครับ เอาโอเคครับเพื่อนกลัวครับผม
ขอไป
ครบยัง
ไอ้หมองไม่แหละ ซีโนหรือเปล่า
เอาจากกินครับจากกินกับอันเดอุ๋มจากกินอันเดอุ๋มจากกินอันเดอุ๋มครับ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายวิดีโอด้วย
4 ปีแล้วเนี่ยปีแน่นอนเฮ้ยมันปลดไป
ไอ้ที่ถือมาไม่ได้ record
4 ปีที่แล้วที่การใช่ไหมใช่4-5 ปีที่แล้วที่การเนี่ย
ผมก็ขึ้นมาพูดอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นครูน้อยใช่ไหม5 ปีต่อมาผมก็ยังเป็นครูน้อยเหมือนเดิม คนอื่นเจริญก้าวหน้าไปหมดแล้ว ไม่คน
แล้ว5 ปีที่ผ่านมาคุณไปทำหาอะไรอยู่ครับ
อ๋อครับมีลูกครับมีลูก
เลี้ยงลูก
มีลูกครับ
แน่ใจเลยว่ามึงเลี้ยง
เดี๋ยวต้องมีหลักฐาน
อันนี้แค่ส่วนน้อย
ส่วนน้อยครับ
ส่วนน้อย
คนนี้เลี้ยงลูกสาวหรือว่าเลี้ยง มิกเซอร์
มันมีลูกสองอะไรมีแต่ให้พูดดังๆนี่
ผม
ครับ
อ๋อ มันก็อยู่ที่ว่ากูสอบไม่ได้นี่แหละ อ๋อไม่
นะครับ
มันอยู่ที่ว่าเนี่ย ไม่ยอมติวให้อ่ะ
โอ้
ไม่ยอมติวให้
ชั่วติวให้ขนาดนั้น
เอาโอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์แทนเมียเลยได้ไหม
ได้ครับ
สัมภาษณ์เด็กรู้เป็นเมีย
รักผัวไหม
เหมือนเดิมสองคนเหมือนเดิม การเหมือนเดิม
เป็นยังไงบ้างตอนนี้
การบงการบ้านเนี่ยทำบ้างไหม
ทำครับ
ทำทุกวันหรือเปล่าการบ้าน
อาจจะไม่ทุกวันแต่ว่าก็ทำเป็นประจำอยู่
มึงลองไม่ทำดิ มึงลองไม่ทำดิ
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับมือให้กิ๊กอุ๋มครับ
เดี๋ยวก่อนมะนาวอะไรเนี่ย
ต่อไปนะครับ
เนาะปกติแจกกันแค่4 คน ยอดอะไรเงี้ยวันนี้ไม่เยอะว่ะ
ไม่เคย
ลายตาว่ะใครรู้เนี่ยจำไม่ได้
เขาเป็นคนที่ เป็นคนขาดสารอาหารนะครับต้องการวิตามิน L ตลอดเวลานะครับแอลกอฮอล์นะครับก็
ครบหรือยัง มีครบหรือยัง
ยังเหลือ
โอ้ยเบนนี่ทั้งวันต้องเถอะ ต้องเถอะ
ครับช่วยมือให้ผมด้วยกันครับผม
สวัสดีค่ะ
อ๋ออันนี้นิ้วเป็นไรครับนิ้วเป็นไร โอ้สังขารดี เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ เอามาใครจะมาเต้นแข่งครับนาทีนี้โอ้โหพื้นที่ครับ
ร้านบอกอยากเอาน้ำมาสาดจริงๆเลยว่ะ
ลพบุรีครับลพบุรี
สอนนะครับตอนนี้ ไม่สอน
ก็คือ
ทำสร้างกันอยู่ครับ
ก็คือตอนนี้เราใช้ชายเซนเตอร์ครับ
โอ้ให้เด็กเรียนเอง
มีแท็บเล็ตไหมครับ มีแท็บเล็ตไหมครับขอแท็บเล็ตนิดนึงครับ แท็บเล็ต
ใช้แท็บเล็ตสอนเลยครับ
ครับแท็บเล็ต
อ๋อนี่ก็ใช้แท็บเล็ตรับจ็อบนอกนะครับ
แท็บเล็ตครับแท็บเล็ต
โอ้ยทำงานสอน นะครับแล้วตอนนี้
นานขนาดนั้นเลยครับ
เป็นครูมสอะไร
ม.1ครับ
ม.1นะครับจะย้ายไปที่ไหนอะไรไหมครับ
ไม่ย้ายครับ
ตอนนี้
ครับ
มีภรรยากี่คนแล้วครับ โอ้ต้องนับนะครับ
ก็เดี๋ยวก็คือต้องจดทะเบียนก่อนภรรยา
ที่คบอยู่
สามครับ
โอ้สามคน อันนี้คือจำนวนภรรยานะไม่ใช่จำนวนลูกนะครับแล้วจะแต่งงานไหมครับชีวิตนี้
โอ้ พระเจสังยัง พระเจสังยัง
พระเจสังยังนะฮะ
เป็นไอดอลครับ
ไอดอลจะบวชนะครับ
ถูกต้องครับ คือเราจะ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอ่ะเป็นไงบ้างครับชีวิตช่วงนี้เล่าให้ฟังสิ
เครียดค่ะ
เครียดนะครับ เครียดนี่คือไม่รู้จะแต่งเมื่อไหร่นะฮะ
ต้องบอกว่าเครียดไม่รู้จะแต่งกับใคร
โอ้
ไอ้ที่ไปแบบไอ้ประตูนะ อะไรประตูยิ้วประตูอ่ะ
ถ้าไม่รู้จะแต่งกับใครเอานี่ไป
อันนี้ไป sample test ก่อนนะครับ
ไอ้ที่ประตูอ่ะประตูตอนนั้นอ่ะเรา ประตูแบบไอ้รับรักอะไรชาติชาติอะไรอะไรเงี้ย
เป็นยังไงครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมนะคะคือ
ครับ
ยังเป็นเจ้าหน้าที่โสดอยู่
ครับผม
ยังทำงานที่เดิม
ถ้าเปลี่ยนจากเป็นเจ้าหน้าที่โสดเป็นแต่งงานไปแล้วนะครับตอนนี้ยังเป็นเจ้าหน้าที่โสดอยู่
ตอนนี้ไม่โสด ตอนนี้ก็ทำหลายอย่าง
ครับ
ใช่ไหมคะ เหมือนกับด็อกเตอร์ว่าที่ด็อกเตอร์จิมเลย
ไม่ทำอะไรบ้างอ่ะ
ทำงานประจำ
ล้างจานหุงข้าว
ก็ใช่
ทำอะไรบ้างนะ
นั่นหน้าที่เธอ
ชนะไปเขาคุณถามว่าเขาทำอะไรเขาตอบคำเดียวเขาตอบว่าทำประโยชน์แค่นี้คุณก็สู้ไม่ได้
ใช่ เป็นคนดีและทำประโยชน์ ทำตัว
ทำอะไรบ้างก็พูดมาสิ
มีคำถามครับ
สาระสาระ
มันเป็นเรื่องมีสาระนิดนึง
ครับ
คือตอนนี้ มันแตกแยกมากในสังคมบ้านเมืองเรา อยากจะถามอรไทยสั้นๆสองคำว่า รักชาติหรือเปล่า
แก
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า
ตอบดีไหมอะยังรักชาติเสมอ รักเสมอแต่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ถูก
วิดีโอนี้จะถูกอัพโหลดขึ้น YouTube
ลืมไม่ลง เขาเรียกว่าลืมไม่ลง
ลืมไม่ลงนะครับ แต่สำหรับไอ้ผมทุกคนพร้อมจะลืมนะครับ
รู้สึกว่าประเทศไทยจะอยู่ที่อำเภอปลวกแดงนะครับ
โอ้
ผมเคยเจอครับ
หมายโทรสายเข้า
โสดนะโสด
แล้วตอนนี้นะครับ
ตอนนี้โสดครับตอนนี้โสด
โสด100%ไหมครับ
โสด100%ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่โทรเข้ามาล่ะครับชื่ออะไร
เข้ามาก็คือมาปรึกษาเรื่องงาน
อ๋อ
โสดมากก็รอความอนุเคราะห์จากเพื่อนๆจัดสรรให้อยู่
แล้ว ครับ แล้วเห็นว่าจะอิสระทางโลกแล้ว
โอ้ครับว่าจะสละเจ้าโลกแล้วนะครับช่วงนี้
ครับ
อ๋อถ้าทางโลก
ครับ
ช่วงนี้เน้นปฏิบัติธรรมนะครับก็เข้าวัดบ่อย ล่าสุดเมื่อ2 วันก่อนก็ไปปฏิบัติธรรมมาครับ
ที่ไหนครับ
สำนักปฏิบัติธรรมพุทธสาวิกาครับบ้านบึงชลบุรีนี้นะครับ
โอ้
อีกที่หนึ่งน่าไปมากๆก็คือที่วัดพัฒทันตะสภา
ครับ พระทันตะ
พัฒทันตะครับ
ทำฟันใช่ไหมครับ ทันตะ
คือเรื่องทางวัดทางโลกมึงไม่ควรถามนะครับถ้าคนเข้าไม่ถึงนะ
อ๋อไม่ใช่ทันตะทำฟัน
ไม่ใช่ครับเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
อ๋อ ปฏิบัติธรรมก็ทำยังไงบ้างครับก็คือเขาไปหาสตีฟจ็อบส์อะไรหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็มีบิลเกตมีสตีฟจ็อบส์มานั่งสมาธิ
ก็คือแบบนั่งยานนั่งสตีฟจ็อบส์ อ๋อ ใช่หรือเปล่า
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิโอ้โห
ไม่
อันนี้เรื่องไม่ใช่แบบว่าตลกปกฮานะครับเป็นสาระนั่งสมาธินี่
ครับ
ขอบอกว่าได้จริงๆอันนี้ผมเคยมาแล้ว
ได้อะไรครับคุณได้อะไรครับ
แล้ว ผมพูดเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เชื่อไง ใช่ไหมครับเห็นผมตลกตลกปกฮาเงี้ย วิปัสสนานะครับ
ครับไปปฏิบัติมากี่วันครับ
ทำทุกวันครับ
โอ้
ก็คือเราต้องกำหนด เราต้องกำหนดกายครับกำหนดกายว่าเราทำอะไร
ต้องเพ่งศพไหมครับ
ย่างหนอ ขวาหนอ ซ้ายหนอเห็นไหมครับ ก็คือเราต้องกำหนดจิตเราไปอยู่ที่การกระทำถูกต้องไหมครับผมพูดถูก
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อันนี้เรื่องพื้นฐาน
มันจะเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขมันเป็นความ ที่ไม่ถึงกับ มันไม่ค่อยดี อยู่ตรงนั้น ความอึดอัดจะเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นพระฉัน มีแค่ความรู้สึกคือกันอยู่ข้างในของฉันเพียง
แต่พี่เอมี่ของเขาอ่ะ
อยู่ตรงนั้นแต่ที่ฉันนั้นไม่ใช่เพียงคนเดียว ที่รักเธอที่แสนดีแล้วนะ ความรักที่ไม่ถึงกับสุขมันเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้ามันเป็นความรักที่ลึกซึ้งและเหงาอยู่ด้วยกัน ให้พบรักใครสักใคร มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางในใจของฉันเพียงผู้เดียว
เป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่ค่อยอยู่ แต่จริงๆคิดถึงเธออีกแล้วแต่จริงคิดถึง